สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่างไก่นะ เผอิญ ช่วงนี้เข้าหน้าฝน นะ ก็เลยวุ่นวายกับเครื่องตัดหญ้าครับ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเรื่อยนะครับ ขอพักไว้ก่อนนะครับ เรื่องเรื่อยนะ เรื่องอัปเกรดเรื่องอะไรเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ตอนหลังนะครับ ตอนนี้คือ นี่ครับ มาดูของเก็บสะสมของนายช่างหรือความชอบ จะมาพูดคุยว่าทำไมถึงชอบทำไมนายช่างถึงเล่นรุ่นนี้นะครับ ผม ชอบโรบินนะครับ เนี่ยตามสติ๊กเกอร์นะครับโรบิน 0304 ครับ ชอบเอามาทำเครื่องตัดหญ้านะ แล้วก็เล่นหลายตัวมาก นะครับ ผมจะมาพูดคุยเรื่อง ข้อดีมันมีอะไรบ้างนะครับ เอาแค่ในเครื่องก่อนนะ ยังไม่ไปหาก้านนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องฝาดึงนะ เพื่อนๆเห็นไหม ฝาดึงนี่ แข็งแรงครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาเก็บงานสีอย่างนี้สวยนะครับ เนี่ยสวยมากเลย นะ สวยงามนะครับ เรามาทำสีเล่นๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยมาเก็บงานสีเก็บอะไรนี่สวยนะครับ แล้วก็พอเราเก็บงานสีเสร็จ แล้วเราเอามาใส่ขาตั้งเนี่ยครับ นี่อีกตัวนะ เห็นไหมครับ เข้ากับขาตั้งเลสพอดีเลย ขาตั้งทรงนี้ครับ สวยไหมเพื่อนๆ เนี่ยครับ นะ มันบ่งบอกถึงอะไรครับ ความทนความแข็งแรงครับ ความเป็นวินเทจก็เป็นพวกสายรัดตัวนี้ครับ เหมือนกระเป๋าหนังโบราณโบราณนะ ไม่มีน็อตยึดนะครับ เป็นแค่ตัวรัดนะครับ มีขายนะครับ อะไหล่ก็มีเยอะนะ แล้วก็ถ้าเราได้ท่อแบบ มันจะมีท่อก็สวย ท่อเหลี่ยมก็ได้ครับ ถ้าท่อเหลี่ยมนี่ก็จะสวยอีกแบบนะ จะมีเสน่ห์อีกแบบนะ เสียงจะออกมาคล้ายๆเวปป้านะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะ ใช้อยู่เนี่ย ท่อทรงนี้ครับ ท่อสี่เหลี่ยมนะครับ เสียงจะออกมาคล้ายๆเวปป้านะ ถ้าใสๆนะ ป้อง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 นะ เนี่ยครับ เสน่ห์ของมันนะ ที่ผมมาชอบนะ แล้วก็คาร์ดครับ เพื่อนๆดูตัวนี้ เนี่ยครับ คาร์ดตัวเนี้ย เห็นไหม มันเป็นคาร์ดเหล็กนะ เราจะใส่คาร์ดเป็นผ้าก็ได้นะ เห็นไหม ความวินเทจของมันเนี่ย นี่ครับ คือเสน่ห์ของโรบิน 0304 ที่ผมเล่นอยู่นะ ที่ผมมาทำเก็บนะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคืออะไร ระบบคอยไฟครับเพื่อนๆนะ นี่ เพื่อนๆดูสายไฟตัวนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เหมือนสายการไฟฟ้าไหมเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นคอย อันนี้เขาเรียกคอยเจ็ต หรือว่าคอยต้านแรงดันนะเป็นกับพวกเครื่องปั๊มน้ำนะแต่ไม่สามารถมาใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้นะครับเวลาเราเร่งรอบสูงๆเสียงมันจะสั่นเครือนะเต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 ะอย่างเงี้ยไม่ smooth นะครับถ้ามันไม่มีแรงต้านนะ ก็เลยมาใช้กับเครื่องตัดหญ้าไม่ได้ใช้กับปั๊มน้ำได้นะอันนี้คือตัวมากับปั๊มน้ำนะ วิธีการแปลงวิธีการทำ เพื่อนๆสนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นายช่างก่อนครับเดี๋ยวผมมาบอกทีหลังนะ มันจะมีแบบรุ่นท้องขาวนี่แปลงเม็ด CDI เม็ด CDI นี่ก็จำกัดนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้ได้นะ นี่ผมให้เพื่อนๆดูนี่ บางคนบอกผมได้มาเป็นรุ่นทองขาวนายช่างไม่กล้าใช้เลย ไม่กล้าเอามาใช้เลยครับ กลัว นู่นนี่นั่นหาอะไรไม่ได้นะอะไรเยอะนะครับรุ่นนี้มีเยอะมากๆนะ คาบูก็เป็นของ MIC ครับมิคุนี้นะ คาบูข้อดีของคาบูรุ่นนี้คือมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปหาของก่อนนะเพื่อนๆ ก็ โอเคเจอละ เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ลูกเร่งมัน ถ้า411ของจีนหรือทั่วไปจะเป็นพลาสติกนะครับอันนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะลูกเร่ง เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับเป็นสีนี้นะ แล้วข้อดีอย่างคือตรงเข็มตรงก้นตรงนี้ครับเข็มเปิดปิดน้ำมันนะครับ จะไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่หัวยางนะเป็นหัวเลด นะ แล้วก็ข้อดีอย่างคือไอ้ตัวโช้คตัวนี้ครับมันไม่พังเหมือน411นะ ผมรู้สึกว่า411เราใช้ไปค่อนข้างหลวมนะเข้าใจไหม ข้อด้อยก็คือมันไม่แรงเท่า411ครับแค่นั้นเอง นะ มันไม่แรงนะสู้411ไม่ได้แต่ ความเป็นคุณปู่อะครับ คุณปู่จอมเก๋าครับความเก๋าเขามีในตัวนะผมบอกเลยรุ่นนี้1คลาสสิก2การทำงานนี่โอ้เก๋าสมชื่อครับโรบิน0304ตัดหญ้าหญ้าไม่หนาไม่รกมากเลยโอ้ใช้งานได้โอ้ของตัวหญ้ารกๆก็ลุยได้นะไม่ใช่ว่าลุยไม่ได้นะครับ คุณปู่เราใจถึงเหมือนกันนะครับสายลุยนะครับผมบอกเลย แต่เอาจะเหมือนวัยรุ่นหนุ่มๆเหมือนโรบิน411ไม่ได้นะครับจะมาแป๊ดแป๊ดแป๊ดขึ้นเร่งขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้นะ เน้นความขยันครับเน้นความทรหดครับรุ่นเนี้ย ของแท้นะ ฝาโลฝาอะไรนะครับเนี่ยใช้ดีนะอ่ะ อันนี้ผมให้ดูเพื่อนๆ FC ดู นี่คือคอยไฟ รุ่นใหม่ๆ ประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม ดูเอานะครับ อ่ะอันนี้ก็คือคอยไฟรุ่นใหม่นะ อันนี้ผมซื้อมาผมผ่าดูหมดนะ ผมเจ๊งอยู่ผู้เดียวนะเพื่อนๆนะผมชอบนะ มาครับมาต่อตรงที่ หลังจากสายไฟเราเห็นแล้วนะ ขดลวดทองแดงว่าสายไฟมันเป็นแบบไหนนะครับคาบูเราดูแล้วนะว่าคาบูเป็นยังไงนะข้อดีของคาบูมันเป็นยังไงนะ โอเคต่อมาก็จะเป็นพวกเสื้อสูบครับ ถ้าเราไปหาใน411เนี่ยเราไปหาเสื้อกัดลายเนี่ยค่อนข้างยากนะแต่เราหาในโรบิน คุณปู่เราเนี่ย0304เนี่ยมีทุกตัวนะครับ เสื้อสูบนี่แข็งนะครับแข็งมากๆนะ ปัญหาที่มันพังเลยลูกเบรกลูกติดนี่ก็คือก้านมันหลวมนะก้านมันไกวนะครับ เนี่ย ก้านหลวมอย่างเงี้ยครับเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยที่มันพังนะเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยยังใช้ต่อเนี่ย ครับ มันก็เลยไกวก็เลยไม่ทนนะ โอ้ถ้าถามความถึกความทนเนี่ยผมบอกเลย คุณปู่เรานี่เก๋าจริงครับ แล้วก็ มาต่อนะครับ พวกอะไรพวกนี้มีขายนะครับเนี่ยพวกนี้เห็นไหม มีขายนะครับเนี่ยเขี้ยวพวกนี้มีขายนะอะไหล่ค่อนข้างมีขายทุกตัวนะครับ นะ เก็บไว้ให้รุ่นลูกๆเราดูนี่โห ไม่รู้อะใครว่ายังไงก็แล้วแต่ครับแต่ผมว่ารุ่นนี้นี่คลาสสิกอะตำนานจริง นะ ก็รุ่นนี้จะมีรุ่นท่อกลมท่อเหลี่ยมนะครับแล้วก็ท่อเนี่ยพวกนี้คือคล้ายๆท่อ411นะท่อแป้นอย่างเงี้ยครับ นะ ถังน้ำมันอะไรมีขายนะครับเสื้อคอยไฟข้อเหวี่ยงโอ้โหสุดยอด คาบูก็ถ้าได้แท้เดิมนี่ก็จบนะ ถามว่าแต่งเป็นแบบไหนได้บ้างครับจะใส่เป็นคาบูผ้าปั๊มก็ได้นะTL43 ครับก็สามารถแปลงได้นะใช้ลีดตัวเดิมนะใช้แป้นตัวใหม่ ใช้ลีด411ใส่กันไม่ได้นะครับโอเคซีลข้อเหวี่ยงหน้าหลังเนี่ยตัวหน้าใส่411นะครับถ้าอยากได้คุณภาพใส่ NOG ครับตัวหลังนี่ใส่ซีลของ767นะ ผมไม่รู้เบอร์นะเป็นตัวเล็กนะ เดี๋ยวผมไปดูเบอร์ให้นะผมก็จำไม่ได้นะ เพื่อนๆถ้าใครกลัวหาอะไรไม่ได้เสื้อสูบมีขายครับของใหม่เบิกใหม่มีครับมือสองก็มีนะ ถ้าเราจะเล่นนะ รุ่นนี้นิยมกันน้อยนะครับเพราะว่านิยมในกลุ่มที่ว่าอนุรักษ์จริงๆนะ ส่วนมากเขาจะเล่นแบบพวกตระกูล411ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือมันแรงไง มันแรงมันทันใจดีมันกดรอบมานะ แต่รุ่นนี้อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าผมบอกเลย โบราณคลาสสิกนี่โอ้โห ทนเพื่อนๆทนทน ทนมาก เสียงเนี่ยเพราะนุ่มวินเทจครับ แต่ตัด หญ้าในสวนไม่หนาไม่รกนี่ใช้พอประมาณเนี่ยโอ้โหเพลินเลยครับ นะ ลองดูครับแล้วจะติดใจเหมือนผมนะผมชอบมากเลยรุ่นเนี้ย <laughs> ผมมีหลายสีนะผมทำเก็บเพื่อนๆเห็นไหมสีส้มสีแดงสีเขียวนะ การดูแลรักษา ยากไหม ในช่าง สาย2จังหวะนะสำหรับผมว่าผมเป็นสาย2จังหวะอยู่แล้วนะ แค่ผสม 2T ได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเพื่อนๆเลิกใช้นะ คือเลิกใช้วันต่อวันนะครับตัดเสร็จน้ำมันคาถังเพื่อนๆปิดก๊อกไว้ครับสตาร์ทเครื่องให้ติดครับเร่งเร่งเร่งจนกว่าเครื่องมันดับนะ เพื่อนๆก็ยกมาเก็บพรุ่งนี้ทำงานต่อก็แค่เปิดก๊อกน้ำมันแล้วก็เอาโช้คขึ้นแล้วก็สตาร์ทปกตินะ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บเครื่องนะครับตัดให้น้ำมันหมดถังหรือว่ายังไม่หมดถังก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆก็ปล่อยน็อตตรงเนี้ยตรงก้นเนี่ยก็ปล่อยทิ้งไว้ครับเดินไปไหนก็ได้สักชั่วโมงหนึ่งกลับมาน้ำมันมันแห้งอยู่แล้วแหละ ก็เนี่ยครับ เนี่ย คลายตัวนี้ออกมาเนี่ยครับ คลายไปมันแห้งกลับมาแล้วก็เอาน็อตมาขันเข้าที่เดิมครับกันหายนะ แค่นั้นครับแล้วก็ยกไปแขวนไว้นะครับ ใช้งานได้ต่อยาวๆนะผมว่ามันดูแลง่ายนะ นมหนูก็ไม่ตันไม่เป็นขี้ตะไคร่ไม่เป็นไรนะสายเล่น2จังหวะก็น่าจะรู้กันนะ มันไม่ได้ยากนะครับมันยากเพราะว่าเราไปตัดสินว่ามันยากนะ เพราะว่าเราตัดเสร็จเราก็เอามาวางกันนะ แค่นี้นะเพื่อนๆสำหรับผมนะ เราทำแค่นี้ เวลาขนย้ายหรือพลิกตะแคงกลัวน้ำมันกรณีน้ำมันท่วมนะเพื่อนๆอธิบายไปเลยน้ำมันท่วมเพื่อนๆทำไง ผมน่าจะมีบล็อกหัวเทียนติดตัวกันไปคนละตัวอยู่แล้วนะถอดหัวเทียนเช็ดนะครับ เพื่อนๆปิดก๊อกน้ำมันไว้นะครับถ้าเกิดกรณีน้ำมันท่วมนะแล้วก็ปล่อยน็อตตัวนี้ออกครับ ปล่อยน็อตให้น้ำมันแห้งนะครับพอแห้งแล้วเพื่อนๆทำการสตาร์ทเครื่องไปเรื่อยๆบวกกับการถอดหัวเทียนมาเช็ดน้ำมันเรื่อยๆนะ ถ้าหัวเทียนมันเปียกมันจะติดยากนะสตาร์ทไปจนกว่าเครื่องจะติดติดแล้วก็ดับไปครับเพื่อนๆค่อยเปิดก๊อกน้ำมันแล้วหมุนน็อตตัวนี้เข้าก่อนนะแล้วค่อยเปิดก๊อกน้ำมันแล้วก็ค่อยสตาร์ทเครื่องนะครับเครื่องก็จะทำการติดเองนะกรณีน้ำมันท่วมนะง่ายไหม มันไม่ยากนะครับเวลาทำเนี่ยผมอธิบายให้หลายๆคนเข้าใจแล้ว คุณลุงคุณป้าที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยผมก็สอนไปทีละนิดทีละหน่อยนะมันไม่ได้ยากนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสตาร์ทไป10ที20ทีไม่ติดเอ๊ะเป็นไรวะเครื่องตัดอยู่ดีๆอย่างเงี้ยครับบางครั้งอาจพลิกตะแคงโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยน้ำมันท่วมนะ ประมาณนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากบอกว่ารุ่นนี้ ใช้ดี ถึกทน โคตรทน <laughs> นะเพื่อนๆ คอยไฟมันมีประมาณ3ระบบนะเพื่อนๆมีคอยต้านแรงดันนะก็คือพวกเนี่ยปั๊มแบบเนี้ยมันจะสั่นนะเวลาเราเร่งถ้าเราสูบน้ำมันไม่เป็นไรนะแต่ถ้าไปใส่เครื่องตัดหญ้าเราไม่เนี่ยมันจะติด กระแทกติดแล้วก็มีระบบทองขาวนะก็ระบบเบิกคอยใหม่อย่างเงี้ยคอยก็มีขายนะจะแท้จะเทียมจะเกรดไหนก็มีเยอะนะ เพื่อนๆเล่นได้นะรุ่นนี้นะ แล้วก็มาทำสีแข่งกันนี่สวยนะเพื่อนๆนะใส่ขาตั้งเนี่ยผมบอกเลยเหมาะมากเลยขาตั้งตัวนี้นะ สุดยอดเลยนะ สติ๊กเกอร์ถ้าแท้เดิมจะสวยนะอันนี้สติ๊กเกอร์ผมสั่งมาแปะใหม่แต่ของแท้เดิมมันค่อนข้างคลาสสิกนะเห็นไหม นะเพื่อนๆลองใช้ดูนะครับรุ่นนี้นะ ก็หายากๆหน่อยนะ ถ้าใครชอบนะใครชอบโรบินก็ บอกหน่อยครับว่าใช้กันกี่ปีแล้วนายช่างก็ ประมาณนี้ครับ นายช่างขอไปพักก่อนนะวันนี้ก็นั่งทำโรบินไป ทั้งวันเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวนี้แล้วกัน เพื่อนๆเห็นไหม สักแป๊บหนึ่งนะครับขอถอดออกมาก่อน นี่เสร็จแล้วนะ ตัวไหนเอ่ยสีเขียวเนี่ยครับเนี่ย ใส่แฮนด์ทรงนี้ครับตัดสบายมากนะ มีสีดำด้วยนะครับเนี่ย มาใส่คันเร่งแนวนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะ ว่ารู้สึกไม่ถูกใจอ่ะ อันนี้มันนิ่มกว่านะนิ้วก้อยนะเพื่อนๆงั้นเนี่ยง่ายเลยนิ่มเลยนะ ใส่กับแฮนด์ทรงนี้นะสวยนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยตัวเนี้ย วินเทจได้ใจเลยครับ เนี่ยครับ มีอีกตัวนะเพื่อนๆผมกำลังทำอยู่นะแต่ผมรอแฮนด์ นี่อยู่หน้าบ้านครับ นี่เพิ่งเผาท่อเสร็จครับยังตัวนี้ไม่เก็บสีนะจะทำแค่สีท่อสีดำให้มันเข้มไว้นะ เนี่ยครับแล้วก็จะ ทำแฮนด์นิดหน่อยนะ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับมาแปลงเป็น เครื่องตัดหญ้านะ ใส่อะแดปเตอร์2 มิลนะ คลัตช์ก็เป็นของ411เลยครับใส่เลยใส่ของคุณภาพเข้าไปได้เลยนะเพื่อนๆบาย ให้ดูร้านรกๆประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ทำสีไว้แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับนายช่างไม่ได้ทำเลื่อยให้ดูก็มัวแต่เล่นตัวนี้นะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายช่างหน่อยนะครับถ้าชอบใจนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย